ประชาสัมพันธ์คำสั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มาตรการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บริเวณชายหาดชลาทัศน์ คำสั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 229/2566 เรื่องมาตรการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บริเวณชายหาดชลาทัศน์ อาศัยอำนาจตามมาตราในมาตรา 3 ประกอบมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พ.ศ. 2558 กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีคำสั่งกำหนดมาตรการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง บริเวณชายหาดเพื่อระงับความเสียหายอย่างร้ายแรง บริเวณท้องที่ชายหาดดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 แนวชายฝั่งทะเล หมายความว่า แนวที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดตามปกติของธรรมชาติ ชายหาด หมายความว่า พื้นที่ในแนวที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดตามปกติของธรรมชาติ จนถึงที่น้ำทะเลลงต่ำสุดตามปกติของธรรมชาติ และให้หมายรวมถึงบริเวณพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่หาดทรายหรือพื้นที่ซึ่งอยู่ติดชายหาด ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะที่สงวนไว้ให้ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน ข้อที่ 2 ห้ามมิให้บุคคลหรือนิติบุคคลใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบริเวณชายหาดตามแนวชายฝั่งทะเลดังต่อไปนี้ 1. สูบบุหรี่หรือทิ้งก้นบุหรี่บริเวณชายหาด เว้นแต่การสูบบุหรี่หรือทิ้งก้นบุหรี่ในสถานที่ที่เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานราชการจัดไว้ให้ 2. ไม่เท ทิ้ง ระบายของเสีย ขยะมูลฝอย หรือวัสดุที่เป็นพลาสติก โฟม ของเสีย กระดาษ เศษอาหาร หรือผ้า น้ำเสีย สิ่งปฏิกูล สารแขวนลอย คราบน้ำมัน สารปนเปื้อน มูลสัตว์ ซากสัตว์ มลภาวะ หรือสิ่งต่างๆ เว้นแต่ได้ดำเนินการเท ทิ้งหรือระบายในบริเวณหรือพื้นที่ หรือในสถานที่ที่เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานราชการได้จัดไว้ให้ เพื่อการนั้น หรือได้ดำเนินการตามกระบวนการหรือมาตรฐานที่ทางราชการกำหนด 3. กระทำการใดๆอันส่งผลหรืออาจส่งผลให้ชายหาดได้รับความเสียหาย ข้อที่ 3 การดำเนินการตามคำสั่งนี้มิให้ใช้บังคับกับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครอง ฟื้นฟู อนุรักษ์ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หรือเป็นการศึกษาและการวิจัยทางวิชาการ ข้อที่ 4 การดำเนินการตามคำสั่งนี้ มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามความจำเป็นและความเหมาะสม เพื่อป้องกัน ควบคุม และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หรืออาจเกิดขึ้น ข้อที่ 5 ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พ.ศ. 2558 ดำเนินการภายใต้คำสั่งนี้ตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ตามกฎหมายภายในท้องที่ที่ตนรับผิดชอบ ข้อที่ 6 พื้นที่หรือระยะแนวเขตของชายหาดที่อยู่ภายใต้ของคำสั่งนี้ให้เป็นไปตามกำหนดไว้ในแผนที่แนบท้ายคำสั่งนี้ ข้อที่ 7 ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามความในมาตรา 27 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พ.ศ. 2558 ข้อที่ 8 คำสั่งนี้มีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป โดยให้มีผลบังคับใช้เป็นระยะเวลา 2 ปี สั่งณวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 อภิชัย เอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จัดทำโดยนางสุพิษลอยแก้ว บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษห้องสมุดประชาชนอำเภอหาดใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหาดใหญ่